พระเจ้าค่ะที่กระหม่อมฉันจะยกลูกสาวให้ยังไงกระหม่อมฉันก็ไม่ยกให้
ก็แกมันอคตินู่นก็ไม่เอาเป็นผู้ตาเจ้าไม่ชอบหรือแกอยากเป็นหอยเหลืองวะ
เฮ้ย
หัวหลวง เอา ไม่เป็นไรลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ในเมื่อหัวหลวงพระประยูรวงศ์เขาไม่ยกลูกสาวให้ก็ไม่ต้องไปแต่งงานเดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าน่ะไปแต่งงานกับผู้หญิงต่างเมืองกันแล้วกัน
เอ้า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะถ้าจะต้องไปแต่งงานกับราชธิดาเมืองอื่นกระหม่อมฉันก็ไม่ยอม
เอา เวลาขอก็ไม่ให้เวลาเราจะพาลูกไปแต่งงานที่อื่นท่านก็ไม่ยอมและจะเอายังไงกันแน่ท่านหำเหลือง
เฮ้ย
น้อย พอได้แล้ว กูเหม็น
เออ ผ้าถุงเหรอ เสด็จพ่อ
เอายังไงกันแน่เนี่ย
เอายังไงครับประยุรวงศ์
เอายังไง
กระหม่อมฉันยกให้